มาค่ะทุกคนค่ะเรามาดูกันที่ part reading นะคะ แต่รอบนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการอ่านกราฟ ไม่ว่าจะเป็นกราฟแท่ง แผนภูมิวงกลม หรือว่ากราฟรูปภาพอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งมันจะเป็นส่วนหนึ่งในการสอบ A-level ทีนี้นะคะทุกคนค่ะเรามาดูซิว่าวิธีการทำข้อสอบที่ถามกราฟแบบนี้ต้องทำยังไง ทุกคนเรียนวิธีการทำข้อสอบ part reading ไปแล้วถูกไหมคะว่าอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องดูโจทย์นะห้ามอ่าน choice แล้วก็เลือกทำข้อไหนก่อนหลังเรียนไปหมดแล้วถูกไหมทีนี้เนี่ยพอเป็น part ที่เป็นกราฟ อันนี้บอกเลยนะคะว่าเทคนิคจะแตกต่างจาก reading ปกตินิดนึงนะคะ มาดูค่ะ อันดับแรกเลยอ่ะขอเขียนไว้ตรงนี้ อันดับแรกเลยนะคะทุกคนคะเราสามารถทำเรียงข้อได้เลยค่ะทำหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยเนาะไม่ต้องข้ามไม่ต้องเลือกทำข้อไหนก่อนหลังเลยเนาะอันดับแรกเลยก็คือ อ่านโจทย์ค่ะ ทีนี้เนี่ยอ่านโจทย์ค่ะ แล้วก็อ่าน choice ได้เลยค่ะอ่าเห็นไหม part นี้เราสามารถอ่านทั้งโจทย์และ choice ไปด้วยกันได้ แล้วก็หาคำตอบได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็ทำเรียงข้อเนาะแค่นี้เองเทคนิค ซึ่งวิธีการนะคะก็ยังคงเหมือนการทำ part reading ปกติ เวลาเราจะเลือกคำตอบ เราก็จะต้องเลือกคำตอบที่เขาบอกมาในเรื่อง มีข้อมูลให้ในเรื่อง อันไหนสรุปไม่ได้ ห้ามตอบ อันไหนไม่ได้บอก ห้ามตอบ อย่างเงี้ย โอเคนะนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าต้องอ่าน choice ให้ครบทุกตัว ทั้ง A B C D E หรือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อเป็นการเช็คคำตอบ โอเคไหมคะ แต่ว่าขอเสริมนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเราทำ part ที่เป็นกราฟแบบนี้ เราต้องอาศัยวิญญาณนักคณิตศาสตร์มาด้วยนะคะ รวมไปถึงวิญญาณของนักสังเกตการณ์เพราะว่ามันจะมีการบวกลบคูณหาร มีตัดเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นหมดเลย ดังนั้นนะคะ ตาไวและคิดไว แล้วก็ต้องคิดถูกด้วย โอเค เนาะงั้นเราไปเริ่มนะคะ อันที่หนึ่งกันเลยนะคะ กราฟเนี้ย อันดับแรกเลยเนี่ย ทุกคนค่ะ เขาจะมีคำบรรยายกราฟให้ นี่เลย share of industry profits for leading mobile company รู้แล้วว่าเป็นเกี่ยวกับบริษัทโทรศัพท์ ถูกไหมอ่ะ แล้วก็เป็น share of industry profit ทุกคนคะ share ตัวนี้แปลว่าส่วนแบ่งนะคะ ส่วนของ profit ก็คือกำไร เอาง่ายๆถ้ามารวมกันก็คือเป็นกำไรนะคะ ส่วนแบ่งกำไรเนี่ยที่ เกิดกับบริษัทโทรศัพท์เหล่านี้ โอเคไหมคะ ว่าเขาเนี่ยได้กำไรแบ่งสัดส่วนกันไปได้เท่าไหร่ โอเคไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ต้องไปดูรายละเอียด เพราะว่ามันจะเป็นชื่อบริษัทอย่างเดียว แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีจำนวนเงินที่เขาได้นะคะ เพราะฉะนั้นมาดูข้อที่ หนึ่ง กันก่อนค่ะ ข้อ ยี่สิบเอ็ดนะคะบอกว่า what does the writer mean by saying แล้วก็ตึ้งตึ้งตึ้งอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนคะให้รู้ไว้เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเนี่ยยกประโยคจากในเรื่องมาถาม เขาจะถามว่าที่เขายกมาเนี่ยมีความหมายว่าอะไร โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกนะคะน้องก็แปลก่อนนะคะ ให้เรารู้ว่าอ๋อคำที่เขายกมาประโยคที่เขายกมาเนี่ยแปลว่าอะไร เอาคร่าวๆก็ได้ค่ะอ่ะเขาว่า the story of Android versus iOS is a long and storied tale อ่ะประธานมี สอง ตัวค่ะ ก็คือมี Android กับ iOS โอเคไหม ซึ่งมันเป็นอะไรเอ่ย เรื่องราวที่ยาวนาน โอเค แปลแปลแค่นี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย choice เนี่ย เราจะต้องเลือกนะคะ choice ที่มีประธานเป็น Android กับ iOS เพราะฉะนั้นมาดูก่อนเลยอันไหนที่ไม่มี Android กับ iOS นะคะ เอาออกไปเลยเนาะ เพราะฉะนั้นมาดูข้อที่ หนึ่ง ค่ะ มีไหมดูจากสายตาไม่มีอยู่แล้ว กาทิ้งนะคะ ไม่จำเป็นต้องแปลเลย ขอแบบรวดเร็วเนาะ ข้อที่ สอง ค่ะ ก็ไม่มี Android กับ iOS เอาออกไปเลย เพราะเขาเจาะจงให้เรานะ เนาะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ สาม มีค่ะ มาทั้งคู่ยังไม่ต้องอ่านต่อนะคะ ต่อไปข้อที่ สี่ ก็มาทั้งคู่เหมือนกันเนาะ ทีนี้นะคะ ข้อที่ ห้า เป็น Android and Apple Company ไม่ได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้เอาออก ดังนั้นเนี่ยคำตอบเราจะเหลือแค่ข้อ สาม กับข้อ สี่ ทุกคนคะ เนี่ย story ก็คือเขามี story มาอย่างยาวนานเลย ระหว่าง สอง ค่ายนี้ สอง บริษัทนี้ โอเคไหม ดังนั้นเนี่ยลองดูซิระหว่าง สาม กับ สี่ อันไหนใกล้เคียงสุด ไม่จำเป็นต้องกลับไปอ่านใน passage หรือว่าใน paragraph ที่เขาให้มาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันรู้เรื่องแล้ว เนาะอ่ะ มาดูข้อที่ สาม ค่ะ เขาบอกว่า Android กับ iOS เนี่ย have been fighting for the market share for a long time นะคะ คือปกติเนี่ยคำว่า fighting นะคะ จะแปลว่าต่อสู้ที่เราแปลกันปกติถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นในทางธุรกิจนะคะคำว่า fighting ตัวนี้จะแปลว่าแย่งชิง โอเคนะคะ แย่งชิงส่วนแบ่งทางการตลาดกันมาเป็นเวลานานเลย พอได้ไหม เออ ก็เข้าอยู่นะ เข้ากับข้างบนนี่อยู่นะ ถูกปะต่อไปไปดูข้อที่ สี่ ค่ะ เขาบอกว่า Android กับ iOS เนี่ยเขา create ค่ะ สร้างเรื่องราวขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับ นี่กลยุทธ์ทางการตลาดของตัวเอง เพราะฉะนั้นไอ้สีดำๆเนี่ยเราเจอกลยุทธ์อะไรสักอย่างหนึ่งไหมไม่นะคะ คือเขามีเรื่องราวกันมาแบบยาวนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องเป็นข้อ สาม ถูกไหมทีนี้เดี๋ยวพาไปเช็คก็ได้นะคะว่าตอบข้อ สาม จริงหรือไม่นะคะ มาดูเลยอ่ะไปหาค่ะ ประโยคที่เราเจอคืออยู่ตรงนี้ ตรงเป๊ะเลยไม่แปลละ เพราะว่ามันคืออันเดียวกันกับที่สีดำๆเมื่อกี้นะคะอ่ะทีนี้มาอ่านข้างหลังต่อค่ะ เขาบอกว่าในขณะที่คนเนี่ยชอบ using the iOS more คนเนี่ยจะชอบใช้ iOS มากกว่า แต่ก็ undeniable ค่ะ undeniable แปลว่าปฏิเสธไม่ได้ หรือว่าไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะ แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า Android เนี่ยก็มาฆ่า เห็นไหม ส่วนแบ่งทางการตลาดของที่นี่เหมือนกัน โอเคไหมคะ แสดงว่ามันก็ตีคู่กันมา ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยยืนยันได้ว่า อ๋อ โอเค เขามีการ fighting กันก็คือแย่งชิงกัน นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบข้อ สาม แน่นอน โอเคนะ